พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่าน ประวัติศาสตร์ได้สอนเราแล้วว่า กรุงศรีอยุธยาจะไม่แพ้ถ้าไม่มีคนไทยขายชาติให้กับพม่า ประเทศนี้เราเสียดินแดน มากกว่าที่เราเหลืออยู่ จนกระทั่ง ในแผ่นดินรัชกาลที่ 9 ต่อแผ่นดินรัชกาลที่ 10 เรามีคำพูดกันว่า จะไม่ยินยอมเสียดินแดนแม้แต่เพียงตารางนิ้วเดียว แต่ท่วงทำนอง ของรัฐบาล ภายใต้การนำของนายกอุ๊งอิ๊งนี้ รวมกระทั่ง เกี่ยวข้องกับผู้เป็นพ่อ คือคุณทักษิณชินวัตร เราไม่ได้เห็น ซึ่งความแข็งแรงของประเทศ และก็มองสถานการณ์ เรื่องดินแดนเป็นเรื่องรองทั้งสิ้น พี่น้องลองดูสภาพในปัจจุบันสิครับ ในขณะที่เรามีปัญหาเรื่องดินแดน ในทำเนียบรัฐบาล แข่งแย่งเรื่องตำแหน่ง รัฐมนตรีกัน ในขณะที่ประชาชน มีความกังวลเรื่องดินแดน รัฐบาลทำเรื่องบ่อนคาสิโนไม่แยแสความรู้สึกของประชาชน ขณะประเทศไทยมีปัญหาอยู่ที่ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นายกรัฐมนตรีไปกาญจนบุรีซึ่งอยู่ในภาคตะวันตก ตรงกันข้ามกับทุกเรื่องที่คนมีความกังวล และพี่น้องดูตั้งแต่ต้นว่า ตอนเกิดเหตุการณ์แรกๆคิดว่านี่นะครับ ลัทธิการสร้างฮีโร่ก็จะเกิดขึ้น บอกว่าจะเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามตะกร้อ นี่ ไปเล่นก่อนไปเล่นตะกร้อก่อนไป ต่อมาก็บอกว่า No Man's Land เพื่อจะอธิบายว่าแผ่นดินนี้ไม่มีเจ้าของเนี่ย ผมก็เลยไปแปลใหม่ว่า No Man's Land แปลว่าชายที่ไม่มีแผ่นดินอยู่ไง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรองนายก พอคุณทักษิณ no man's land บิ๊กอ้วนก็ no man's land ตาม ไปเจรจาในระดับเดียวกัน กับทางกัมพูชา นายกบอกว่าโอเคมาก แต่ทางการกัมพูชาปฏิเสธทุกข้อ เมื่อเขายืนยันชัดเจน ว่าทั้งสามปราสาท หนึ่งช่อง เขาจะพาไปศาลโลก ไม่เอาไปประชุมใน JBC ซึ่งประเทศไทยส่งคนชื่อปราสาทไปเจรจาเรื่องปราสาท อันนี้หนัก เอาคนปราสาทไปเจรจาเรื่องปราสาทที่เขาไม่ยอมเอาปราสาทเข้าไปเจรจากับคนชื่อปราสาทเนี่ย ความเป็นจริงนั้น การเจรจาต้องยกเลิกไป เพราะ JBC ถ้าใครคิดว่ามันคือทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่เคยใช่ ตำแหน่งนี้จะมีอยู่กับประเทศไทย และกับประเทศเพื่อนบ้านไปตลอดชาติ เพราะเรามีปัญหาเรื่องการปักปันเขตแดน ในชายแดนระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นในแผ่นดินตรงที่ตกลงกันไม่ได้ ต่างฝ่ายจะต้องไม่ส่งกำลังทหารเข้าไป ผมเรียนกับพี่น้องว่า ทางการกัมพูชานั้น เขาปกครองด้วยความเป็นชาตินิยม รัฐบาล ชาตินิยม 100% ฝ่ายค้านจะ 500% แต่ประเทศไทย เราเป็นประเทศผลประโยชน์นิยมในแนวคิดรัฐบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็พูดเสมอว่า ถ้ารัฐบาลมันใช้ไม่ได้ มันก็ไม่ต้องมีรัฐบาล วันนี้เนี่ยนะครับ ที่เหตุการณ์บ้านเมืองเราไม่เกิดความเสียหาย เพราะมี ทหาร และก็มีประชาชน พี่น้องจะแลเห็นว่าเนี่ยนะครับการขยับจุดเนี่ยนะครับที่ช่องบก ที่เห็นว่ารองแม่ทัพไปเจรจากับฝั่งกัมพูชา รัฐบาลทำหน้าที่อะไรครับเหมือนพวกบริษัทประกันภัย มาเคลมเลยมาเคลมเคลมเคลม เราต้องการผู้นำประเทศ ไม่ใช่คนขายประกัน แต่หลักใหญ่ใจความก็คือว่าที่ท่านอาจารย์ปานเทพที่สนธิได้อธิบาย วันนี้เราต้องตั้งหลักใหม่แล้ว ต้องประกาศยกเลิก ทั้งสอง MOU ไม่ว่า 4344 ยกเลิกไปก่อน เอาทุกอย่างที่เสมอภาคมาตกลงกันใหม่ JBC ที่ประชุมกันก็ต้องยกเลิกประชุมไปก็ไม่มีความหมายอะไร วันที่ 12 13 ในประเทศไทยน่าลุ้นกว่าเยอะ เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า แผ่นดินนี้ เราไม่พร้อมจะสูญเสีย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น เราถูกมหาอำนาจ ปักปันเขตแดนเอาเปรียบประเทศไทยมาโดยตลอด ความเป็นเอกราชของชาติ แลกด้วยความถูกเอารัดเอาเปรียบ ไม่ว่าฝรั่งเศส ไม่ว่าอังกฤษ แต่วันนี้ มันไม่มีเจ้าอาณานิคมพวกนั้น เราจะยอมให้ถูกเอาเปรียบไม่ได้ เพราะเราถูกเอาเปรียบจนกระทั่งว่าเป็นเรื่องที่น่าอับอายขายขี้หน้ามากที่สุด เราอาจจะยอมเห็นคนขายหน้าแต่เราจะไม่ยอมคนขายชาติเด็ดขาดพี่น้องอะไร ผมเรียนกับพี่น้องประการสุดท้ายก็คือว่า เมื่อแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของเรา ถ้ารัฐบาลนี้ ไม่ทำหน้าที่ในการปกป้องแผ่นดินของเรา เขาจึงไม่ใช่รัฐบาลของเรา เมื่อคุณทำหน้าที่